ดิสโซลวีน เอบีซี คือผงจุลธาตุคีเลตรวมธาตุอาหารรองเสริม นำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ประกอบไปด้วยธาตุอาหารชนิด EDTA คีเลตและอนินทรีย์สาร มีส่วนประกอบของธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม ได้แก่ แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี แมงกานีส ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม คีเลตคือสารอินทรีย์เคมี ซึ่งสามารถรวมกับธาตุอาหารที่มีประจุบวก เช่น เหล็ก สังกะสี ทองแดง เป็นต้น โดยสารคีเลตจะล้อมธาตุเหล่านั้นไว้ ไม่เปิดโอกาสให้ประจุลบจากที่อื่นเข้ามาทำปฏิกิริยาได้ จึงทำให้ธาตุคีเลตนี้ไม่ตกตะกอน ข้อดีของดิสโซลวีน เอบีซี ช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาการขาดธาตุอาหารรองเสริม ช่วยป้องกันธาตุอาหาร
จากปฏิกิริยา
ระหว่างฟอสเฟตกับดิน ช่วยเคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปบริเวณไรโซสเฟียร์ จนถึงบริเวณที่มีการดูดซึมของธาตุอาหาร พืชสามารถดูดซึมธาตุอาหารได้ดีเต็มประสิทธิภาพ ละลายน้ำได้ดี เข้าได้กับปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ และเคมีเกษตรเกือบทุกชนิด ละลายน้ำได้ง่าย ฉีดได้ทุกระยะ ไม่ตกตะกอน อัตราการใช้ที่แนะนำ 50 ถึง 100 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร
สวัสดีค่ะ พี่น้อยอยู่จังหวัดชุมพร อำเภอสวี ตำบลเขาค่าย เมื่อก่อนในสวนเจอปัญหาใบเหลืองใบเล็กใบไม่สวย หลังจากเปลี่ยนมาใช้ดิสโซวีน ABC ในช่วงใบเพสลาด รู้สึกว่าใบเขียวเข้มเป็นมันใบใหญ่ขึ้น และที่สำคัญการละลายน้ำง่ายไม่ตกตะกอนไม่อุดตัน เมื่อผสมเข้ากับยาตัวอื่น ใช้ในอัตราส่วน100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ ผมลุงหยัด อยู่อำเภอบางสะพานนี่แหละครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เคยใส่ ABC ประจำครับ ใช้ได้ทุกระยะทุกช่วง ที่เคยใส่มาตัวใดว่าเด็ดๆกับสู่ ABC ว่าได้ครับ แน่นอนครับ ABC ฉีดได้ทุกระยะ ทำให้ต้นแข็งแรง ใบหนาเขียวดำดีบำรุงดอกบำรุงลูกก็ได้ครับฉีดได้ทุกระยะกันลดร่วงของดอกลูกผลอ่อนๆนี่ก็ฉีดได้ครับทำให้ใบงามใบเข้มดีลองมาใส่เบิ่งได้ ABC ครับตรงสี่เลยที่ตามเคยใส่มามันใส่ มันบ่ได้ใส่หลายใส่น้อยๆใส่ดีอีหลี อันลองมาใส่เบิ่งใบสวยงาม ต้นสมบูรณ์ดอกกะ มกงามฉีดได้ทุกระยะทุก ผลไม้พวกเขาพวกอะไรก็ได้เบิดครับบักพริกก็ได้ เขียก็ได้ได้เบิดซุแนวของเขาดีอีหลีครับ